ความอิคลาส ในหนังสือเรื่องซอลีฮีนเนี่ย นะยังไม่จบ นะอันนี้เข้าสู่หะดีษที่7หะดีษที่7นะครับ หะดีษที่7เนี่ยท่านไปเร็วหน่อยเลยท่านซะอัดบินอบีวะกอสเป็น1ใน10ของซอฮาบะห์ที่ทำไมใครรู้บ้าง ซะอัดบินอบีวะกอส
เฉลย
ไม่ใช่1ใน10ของซอฮาบะห์ที่
เข้าสวรรค์
ได้เข้าสวรรค์ได้รับข่าวดี นะเขารายงานเอาไว้แจ้งเอาไว้นะครับ เขาบอกว่าจาอานีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะอูดุนีอามะฮุจญะตุน วะดาอิ นะ ในช่วงต้นหะดีษบทนี้เป็นมุตตะฟะกุนอะไรนะครับเป็นหะดีษที่พ้องต้องกันเลยระหว่างอิหม่ามบุคอรีและก็มุสลิมทั้งสายรายงานทั้งตัวมาตัน แข็งปึก อิหม่ามนะวะวีคัดไว้ในหนังสือของท่านบอกว่ายังไงบอกว่า นบีเนี่ยมาหาฉันนบีมา ยาอูดุนีมาเยี่ยมฉัน มาเยี่ยมเมื่อไหร่มาเยี่ยมในช่วงฮัจญะตุนวะดะในฮัจญ์ครั้งสุดท้าย ในปีนั้นแหละ นะครับ เพราะอะไรเพราะมินวะจาอินอิชตัดดุน นะครับ อิช วะจาอิอิช ตัดดาบีนะก็คืออะไรมาเยี่ยมฉันเนี่ยในขณะที่ฉันกำลัง แย่แล้วอะว่าไงก็คือไม่สบายหนักแล้ว นะครับพอมาเยี่ยมฉันเสร็จแล้วเป็นไงก็มีการพูดคุยกันนะเดี๋ยวดูหะดีษนี้ฮุกกลมมีเขาบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์โอ้นบีจ๋าแปลเพราะๆหน่อยโอ้นบีจ๋าอินนีกอดบะละกอบีมินวะจอินมาตรอ เห็นไหม เขาบอกว่าอะไรนบีสิ่ง เนี่ยนบีก็เห็นนะฉันมีสภาพแบบไหน นะฉันมีสภาพแบบไหนฉันป่วยแย่แล้ว อธิบายเลยไม่เดี๋ยวค่อยหะดีษอธิบายไปเลยนะเพราะนั้นตรงนี้เป็นการบอกว่าอะไร นักวิชาการวิเคราะห์เลยศาสนาอนุญาตข้อนี้นะ แค่ช่วงต้นหะดีษนะอนุญาตแบบไหนครับ อนุญาตให้เรา บอกสภาพ ของการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ เพื่อที่จะอะไร นะเพื่อที่จะหนึ่งจะได้ทำตัวถูก จะได้ดูอาถูกจะได้ให้กำลังใจถูกนี่เขาอธิบายเพราะนั้นการบอกสภาพแบบเนี้ยทำได้ เป็นไงบ้างรอฟิก ผมเนี่ยตรงเนี้ยนะเป็นอย่างเงี้ยครูนี่นี่นั่น อ้าวมันมีนะนบีจะเอาตรงนี้เป็นไงอ้าวเดี๋ยวจับซิจับหน้าผากขอดูอามีนี่ นะเป็นอย่างนี้จะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงเพราะนั้นตรงนี้หลักการจึงบอกอนุญาต เพราะเดิมๆถ้าพื้นเดิมถ้าให้พูดถึงคือเขาห้ามบ่นน่ะเวลาเราไม่สบายห้ามโอ๊ยฉันเป็นนู่นห้ามชักวาห้ามร้องทุกข์ไม่ดีห้ามพูดไม่ดีแต่ในหะดีษบทนี้กำลังช่วงต้นที่กำลังบอกว่านบีมาเยี่ยม พอเสร็จแล้วเนี่ย ซาอัดบินบิวกอสก็บอกนบี ตรงเรื่องว่านบีเห็นฉันไหมเป็นแบบไหนบ้างเขาอิสตาดานี้ป่วยแบบรุนแรงแล้วไง แล้วนักวิชาการเลยบอกอันเนี้ยอนุญาตได้เพราะเป็นการบอกนบีถึงว่าสภาพว่าเขาจะเป็นแบบไหนจะได้เตรียมตัวถูก นี่คือข้อหนึ่งนะครับ หะดีษนี้เขาพูดเลย ต่อมาเขาว่าไงอีก เดี๋ยว นะพอมาเห็นปุ๊บ พอมาถึงนี่คือข้อที่หนึ่งนะฮุกกลมเกิดขึ้นแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยอับซาบินเวกอสก็พูดเลยอานาซูมาลินนบีจ๋าฉันมีตัง ฉันมีทรัพย์ วะลายาริซุนีอิลลาอิบนะตุลลี แต่ฉันไม่มีทายาท นี่ เว้นแต่มีลูกสาวคนเดียว จริงๆอธิบายก่อนเขาบอกว่า ฉันมีตังตรงนี้นักวิชาการอธิบายต่อแต่ผมสรุปมาแล้วนะ อธิบายต่อเลยว่าทำไมการมีตังตรงนี้ ศาสนาก็อนุญาตอีกให้เก็บทรัพย์ได้ แต่การเก็บทรัพย์นั้นสมบัติ ทำให้เราเรียกว่าถ้าการมีทรัพย์ ไม่ห่างจากอาคิเราะห์อันนี้ศาสนาจะปามต้องเข้าใจก่อนนะบางทีเราพูดว่า เราห้าม สะสมทรัพย์ อยากเก็บมกกินอยากสะสมอันนั้นใช่ในมันกำลังบอกคนลักษณะพวกนี้ไม่เอาอะไรเลยอาคิเราะห์ไม่เอาทุกอย่างอย่างเงี้ยขาดทุนไม่เอา ศาสนาจึงปาม แต่ถ้าเป็นแบบว่าเรามีทรัพย์คนมีเงินอ่ะให้ประโยชน์อ่ะเยอะอ่ะ ถูกไหม บางคนมีตังเนี่ยใช้ทุกอย่างหมดไปกับศาสนาเนี่ยอย่างเงี้ยน่ามีถูกไหมบางคนมีแล้วเก็บละอีหมดเลยโอ้โหกินทุกอย่างนี่ ไม่หลุดเลยไม่กระเด็นเลยอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้โดนสอบ เห็นไหมเพราะนั้นเองในหลักหนึ่งข้อหนึ่งที่ที่จะมีบอกอะไรสิ่งที่ฮาลาลฟังให้ดีนะครับสิ่งอะไรที่เราได้มาด้วยกับฮาลาลอัลลอฮ์จะสอบสวน เห็นไหมมันหมดไปกับอะไรมันยังไงแต่สิ่งอะไรที่ได้มาด้วยกับฮารอมอัลลอฮ์ไม่สอบแล้ว อัลลอฮ์ฟาดเลยลงทันเลยเพราะไม่ต้องไปสอบแล้วจะไปสอบทำไมอีกอะ ถูกไหมเพราะนั้นตรงนี้การเก็บทรัพย์เก็บได้ไหมเก็บได้ ลูกตั้งกี่คนบางรฟิกครูมูตั้งกี่คน เก็บสิใช่ไหมแต่ไอจะมีเก็บหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหม นี่ปัญหาหนักมันอยู่ตรงนี้แต่เก็บว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ให้ลูกตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยจะไปบอกเดี๋ยวบอกเขาว่าห้ามเก็บทรัพย์ไม่ใช่เก็บได้ นะครับเก็บได้นะตรงนี้นะครับ เอาต่อมาเห็นไหมฉันมีทรัพย์ แต่ฉันไม่มีลูกเขาว่าไม่มีลูกตรงนี้ก็คือไม่มี ทายาท ที่เป็นผู้ชายเพราะผู้ชายเนี่ยจะเป็นเหมือนวาเรสใหญ่ คือรับส่วนที่เป็นฟัดดูส่วนผู้หญิงเนี่ย เขาเป็นหนึ่งในรับแค่อัศบอก็คือส่วนเหลือ แค่นั้นเห็นไหมอันนี้ก็ต้องไปดูในเรื่องของอะไรนะ วิชาฟรอเอสมรดก ฉันไม่มีลูกมีแต่ลูกสาว เขาว่าไงต่อเขาบอกว่า ฟะตะซัดดะกู ผมทำมา ชัด ผมมองไม่เห็นไม่ใช่เรื่องนี้ ไหนอ่ะ นี่แป๊บแป๊บ ถ่ายมามองไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ไหน อ่ะ อันนี้ก็ได้ ฟะตะซัดดะกูบิซูลูซิมาลีนบีจ๋า อย่างเงี้ย ฉัน จะ บริจาค2/3ได้ไหม มีทรัพย์ทั้งหมด2/3ก็เยอะไง ขีดวงกลมใช่ไหมแบ่งขีดเป็น3เส้น อีก2ส่วน ให้ส่วนหนึ่งเก็บ นบีบอกไม่ได้ ซะอัดบินอบีวะกอสบอกอีกถ้างั้นน่ะฟันชัตรูยารอซูลุลลอฮ์นั่นครึ่งหนึ่งเลย นั่นครึ่งครึ่งไปเลยมี10 ล้านเอาไป5 ล้านเลยอีก5 ล้านเก็บ เห็นไหมนบีบอกว่าไม่ได้อีก ฟันซูลุซูถ้างั้น1/3ล่ะ นบีบอกว่าซูลุซูวะซูลุซูกะซีรุน หายไปอีกวะกะบีรุนถ้าจำไม่ผิดนะครับ ได้1/3นี่ก็มากแล้ว ก็ได้นะเยอะอยู่นะเห็นไหมนบีกำลังว่าไว้เพราะนั้นเองเนี่ยเขาก็เลยนบีก็เลยย้ำเตือนว่าอินนะกะอันตะซะรอ วารอซะ กะอักนิยะค็อยรุน เขาบอกว่านบีจึงบอกว่า เป็นการดีนะ เป็นการดีในการที่ เราจะทำให้ ลูกหลานของเราเนี่ยเห็นไหมก็คือลูกสาวเนี่ยเห็นไหม ทายาทของเราเนี่ยได้มีเงินได้มีทรัพย์ มากเนี่ยมันดีกว่าการที่ ลูกเราจะไปขอเขา ก็คือเก็บไว้ให้เขาบ้าง1/3โอเค เห็นไหม1/3โอเคเก็บไว้เถอะไม่เป็นไรดีใช้ได้ไม่ต้องกลัว มีทรัพย์อย่างเงี้ยดีไม่มีปัญหาเห็นไหม เห็นไหม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> ต่อมา แล้วก็อะไร นบีก็บอกอีก ใช่ไหมดีกว่าที่เราจะไปขอฟาอินนะกะลันตุมฟิกนาฟะกะตุนตับกีบิฮาวะญะฮุลลอฮะ อิลลา นะ โอ้โหมองเห็นอะไรเนี่ย อายัรตะอะลัยฮา นบีก็เลยบอกว่าอะไร เพราะนั้นเองเนี่ย แบบ ในวันนี้ เพราะนั้นเองถ้าจริงเขาเรียกว่า มิได้มีค่าจ่ายเขาเรียกว่าการใช้จ่ายใดๆเนี่ยนะมันจะไม่เกิดขึ้นเว้นแต่เราตั้งเจตนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกจากเราจะได้รับผลบุญตอบแทนนะครับแม้กระทั่ง สิ่งที่เราป้อนภรรยาของเรา เห็นไหม ป้อนอาหารภรรยาของเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหน้าที่ของเราทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอใจเราก็จะได้ ตามที่เราว่านั่นแหละ หลังจากนั้นหะดีษก็ได้กล่าวไว้ซะอัดก็เลยบอกว่านบีจ๋า ใช่ไหมฉันเนี่ย ไม่อยากเสียชีวิตที่นี่ ฉันอยากไปเสียชีวิตที่นครมะดีนะห์ นะครับเพราะซะอัดเนี่ยเดินทางนะไปอยู่ซึ่งจะมีคีราฟกันนะสุดท้ายนบีก็ขอดุอาให้นะครับนะนบีบอกไม่ลอกนะนบีก็ขอดุอาให้นะครับท่านเนี่ย ได้รับสิ่งดีๆนะไหม มีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์แต่ละจะยกดารยัตของท่านนะครับและท่านได้มีอายุที่ยืนยาวนะได้ประโยชน์นะครับในสิ่งที่เขาเรียกอะไรซะอัดเนี่ยร้องขอต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนบีก็ขอดุอาให้นะแต่มีซะอัดอีกคนอาซะอัดอิบนุคาวละคนนี้เสียที่มักกะ เสียที่มักกะนะก็จะเป็นเหตุหนึ่งเขาก็จะเลยมีคีราฟกันนะครับมีคีราฟกันว่า คีราฟว่าอะไรดูสินะ <coughs> นะ เขาก็มีกิสซอว่า ซะอัดเนี่ยซะอัดบินคาวละเนี่ยเสียชีวิตที่นครมักกะเนี่ย ด้วยกับมีหลายทัศนะหลายมุมมองหนึ่งบางคนบอก ซะอัดคนนี้ไม่ได้เดินอพยพไปพร้อมกับท่านนบี จนทั้งเขาเสียชีวิต ท่านที่สองบอกว่าเขาอพยพไปเขาร่วมในสงครามบาดัรด้วย แล้วเขาก็กลับมามักกะมาตายที่นี่ เห็นไหมอีกคนบอกว่าอพยพไปยังฮาบาชะ อพยพฮาบาชะ นะในปีฮิจเราะห์ที่2และก็ร่วมสงครามบาดัรและอื่น และก็มาเสียชีวิตที่มักกะในฮัจญะตุลวะดานะครับในปีที่10บางคนบอกว่าเสียชีวิตที่มักกะ นะในปีที่7นะในฮุดนะนะ ออกไปจากนครมะดีนะห์ไปสู่มักกะฮ์นะครับเพราะนั้นเองนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นทัศนะที่เกิดขึ้นว่า สุดท้ายกับอาซาดคนนี้นะครับก็ได้เสียชีวิตซึ่งไม่ใช่ซาดบินอบีวักกอสละกัน นะซาดบินอบีวักกอสก็กลับไปเสียชีวิตที่ นครที่ไม่ใช่ที่มักกะฮ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งแต่หะดีษเนี่ยเขาจะเอาอะไรตรงๆก็คือสิ่งที่จากหะดีษบทนี้คือหนึ่ง พูดถึงเจตนา วันนี้เราทำเจตนาแบบไหนอัลลอฮ์ก็จะให้ตามที่เราประสงค์นั่นแหละเราอยู่ในบทนี้อยู่นะครับโดยมีพื้นฐานของความมีคลาสบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาจริงๆสองพูดถึงเรื่องของการอายาดะห์ตุนมารีดการเยี่ยมคนป่วย เนี่ยมาการเยี่ยมคนป่วยสำคัญนะการเยี่ยมคนป่วยเนี่ยนะนักวิชาการจึงมีคำพูดที่บอกว่าเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยเห็นไหม เราดูซินะอุลามะบอกว่าคนป่วยจะมีอยู่3อย่าง นะไปเยี่ยมคนป่วยต้องไปดูก่อนคนป่วยแบบหนึ่งคนป่วยที่ เขาเรียกอะไร สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าแบ่งเลย นะครับ เป็นสิ่งที่ดีและก็ไม่ดีหนึ่ง คนป่วยเวลาเจอเนี่ยถ้าเขาพูดนะ คนที่แบบว่าจะบอกถึงอาการเนี่ยและถ้าเขาบอก ให้ตัวเองดูแย่ แย่ว่านู่นนี่พูดทุกอย่างเลยเขาบอกการพูดแบบนี้ของคนป่วยถือเป็นสิ่งที่ศาสนาตำหนิ มีบาป สองเขาไม่ได้พูดทำให้ตัวเองดูไม่ดีทำไม่ได้ให้รู้สึกว่า เขาเรียกอะไร ด้อยค่าตัวเองเนี่ยหมดหวังต่ออัลลอฮ์อย่างนี้ก็อนุญาตในการที่เราจะพูดได้นะครับนี่คือลักษณะตรงเพราะนั้นคนป่วยจึงแบ่ง3ประเภทนักวิชาการแบ่งเขาบอกว่าอัลอุลามะอูรอฮิมะฮุมุลลอฮุ นะยักซิมูนัลอัมรอตนะอิลาสลาสติอักซามแบ่งออกเป็น3อย่างก็คือ1คนป่วย ที่ ไม่ได้มีความกลัวหรือกังวลอะไร เจ็บไข้ได้ป่วยปกติ เห็นไหมมายกบเจ็บไข้ได้ป่วยปกติไม่ได้กลัวเลยที่จะมีความเสียหายอะไร เห็นไหมไม่ต้องกังวลก็เป็นไข้ธรรมดา ไม่ต้องห่วงลูกลงยังไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นเขาบอกลักษณะนี้ฮุกกลมนี้นะครับ นะเขาบอกการ บริจาคทาน นะการตะบัรรุเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยถือว่าได้ไม่มีปัญหาเราจะให้ใครก็ได้ไม่ต้องสั่งเสียอย่างยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะข้อที่สองเขาบอกว่า คนป่วยที่มีความกลัว กลัวตรงนี้คืออะไรไม่รอดแน่ กังวลไม่เกิน3 เดือนเนี่ยอัลลอฮ์ต้องรีบแล้วตักเดรตัวฮันเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่แต่วินิจฉัยและสภาพอาการตัวเองด้วย ไม่รอดแน่ๆเลย อย่างนี้เขาบอกว่า ยุมฮูดอุลามะเลยนะครับมติส่วนมากเลยนะของอุลามะนะเป็นยุมฮูดนะ เขาบอกฮุกกลมตรงนี้การวซียัตเนี่ยถือว่าจำเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องมีแล้ว นะสั่งเสียได้ เพราะการวซียัตนะครับฮุกกลมมันก็คือเป็นวาญิบ ถ้า เราจะให้เกินจาก1/3วซียัตเนี่ยหมายความว่าเราจะบริจาค ห้ามเกิน1/3ของทรัพย์ต้องบอกแบบนี้ก่อน เห็นไหมเราจะตะบัดรั้วเนี่ยแต่ถ้าป่วยโดยที่ไม่ต้องไม่มีปัญหาอะไรเราจะให้เท่าไหร่มันจะให้หมดเลยกันนะ เพราะสุขภาพยังดีอยู่อันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าว่าไม่ไหวแล้วรู้ตัวเองแล้วการวซียัตที่เราจะให้อื่นจากทายาทห้ามเกิน1/3ถ้าเกินได้ทายาททั้งหมดต้องอิตติฟากต้องสมยอมทั้งหมดถ้ามีแอะมาคนเดียวไม่ได้ แล้วก็โอ๊ะกลับเลยเก็บพับเลยไม่ได้ถูกไหมเรื่องเงินทองนะเข้าใครออกใครนะไม่ได้นะตัวนี้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นการวซียัตตรงนี้ถือเพราะการวซียัตจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนบีศ็อลลัลลอฮุเพราะนั้นบางคนก็ไปเอาคำวซียัตผิดๆเหมือนกันนะฝากไว้นิดนึงนบีบอกลาวะซียะตะบิวาริซินไม่มีการสั่งเสียกับคนที่เป็นทายาทอยู่แล้ว ไอจูเนี่ย ไม่ได้นะย้อนสั่งเสียไว้ไอจูต้องได้ทรงไทย ต้องเน้นด้วยนะทรงไทย เงินอีกที่ดินติดถนนรัชดาแล้วก็เต็มอุ้ยไอจูได้เยอะอ่ะ แล้วก็ไปเอาคำวซียัตของยอ ไม่พี่เขาก็มีส่วนที่จะได้รับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นมรดกวาญิบเหมือนกัน เข้าใจไหมแบบนี้ทะเลาะแน่ เพราะนั้นการวซียัตแบบนี้ไม่มีผล ต้องเอาคำที่นบีว่าไว้เพื่อให้มันเกิดบรรทัดฐานก่อนแต่ถ้าทุกคนยอมโอเคไม่เป็นไร ให้จูไปก่อน จบเลยไอ้บางพูดคนเดียวจบเลยพอจบปุ๊บเดี๋ยวจูมันดีไง พอมันได้ปุ๊บมันก็คืนเพราะรู้กันอยู่โอเคงั้นไม่เป็นไร นะอันนี้นี่เขาต้องเข้าใจเพราะบางคนเนี่ยชอบเอาคำวซียัตของพ่อแม่มา โดยที่ว่ามันไปกระทบในเรื่องของ เขาเรียกว่า เงินมรดกกองมรดก แต่ถ้าทุกคนยอมก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะอันนี้ข้อที่2ข้อที่3สภาพที่3ของคนป่วยก็คือว่าคนป่วยที่มีระยะเวลา ระยะเวลาของมันโอ้ ป่วยแบบไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ป่วยแบบชิวๆด้วยไม่ใช่ป่วยแบบแย่ด้วยนะครับนะอันนี้มัชฮูด กับจุมฮูดต่างกันไว้นิดหนึ่ง ถ้ามัชฮูด เห็นไหม มัชฮูดเลยเป็นที่ เขาเรียกเป็นที่แพร่หลายในมัซฮับของอิหม่ามอะห์มัด เห็นไหม ของอิหม่ามอะห์มัด นะเขาก็มีฮุกกลมของเขานะครับมีฮุกกลมของเขานะว่าไง มันตัดไปอ่ะ ก็ ติดไว้ก่อนแล้วเพราะมันตัดไปถ่ายมาแล้วมันตัดไป <laughs> ก็เลยนั่นไม่ได้ แต่รีบพอรีบก็รู้3อย่างนะครับอันนี้ก็เป็นในหะดีษที่บอกไว้ในเรื่องของการไปเยี่ยมคนป่วยเรื่องของการสั่งเสียในเรื่องของ การแบ่งนะเรื่องตรงนี้แล้วก็เรื่องของดูอานะสุดท้ายก็นะ ฝากไว้ มีไหมหมดแล้วนะ57นาทีสุดท้ายเลยนะเหลืออีก3นาทีครบ1ชั่วโมงหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้นะครับอันนะจวะ ตุฮัสซินุนอัสรอด นี่ ฝากไว้ท้ายบทนะครับสิ่งที่นบีฝากไว้ก็คืออะไรการกระซิบ การพูดคุยแบบลับๆมันจะเป็นการรักษาความลับเอาไว้ บางเรื่องบางราวนะครับการพูดคุยกันโดยไม่ต้องเปิดเผยออกไปมันก็จะเก็บความลับของเราไว้ได้ดีเมื่อเราเก็บความลับของคนไว้ สิ่งที่นบีบอกในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ก็จะเก็บความลับของเขา เพราะวันนั้นอายกับวันนี้นะ วันนี้รู้แค่มูเก็มนี้นะ รู้แค่ใน Facebook ก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวคนมันก็ลืมแต่วันนั้นนี่ไม่ลืม อัลลอฮ์ไม่ลืมคนทั้งโลกเห็นความไม่ดีของเราเนี่ยน่าอาย นะครับเพราะนั้นนบีจึงเตือนไว้นะครับ การที่เรานั้นพูดคุยกระซิบเห็นไหมไม่เปิดเผยความลับนะพูดคุยกันเบาๆนะครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รักษาความลับซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอิสตาอีนูอะลัลฮายาติบิลกิตมาน เห็นไหมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้พวกท่านทั้งหลายจงทำให้การปกปิดความลับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ดีนะช่วยเหลือกัน เห็นไหมเพราะบางสิ่งบางอย่างแล้วเนี่ย ฟาอินนะกุลลาซีนิอ์มะตินมะฮซูดุนนี่ เพราะบางสิ่งบางอย่างคนที่ได้รับเนี่ยหมัดดีๆมันก็จะทำให้ถูกอิจฉาได้ บางเรื่องบางราว นะเราก็ต้องพยายามเก็บไว้บ้างใช่ไหมไม่ใช่มีอะไรก็โอ้โหได้นู่นมาได้นี่มาบางทีเขาเรียกไอ้นู่นฮัสซัดมันจะเกิด พอไอ้นู่นฮัสซัดเกิดเนี่ยน่ากลัว มองไปเหอะข้างในเนี่ย แช่งแหละดูอาแหละ นะมันมีนะหะดีษนบีอ่ะผมเคยพูดไปแล้วเห็นไหมขายของเหมือนกันเลยไอ้นี่ขายดีนี่ขายไม่ดีแต่วันหนึ่งวันดีเนี่ยไอ้คนขายดีเนี่ยเป็นไง ล้มป่วยซะงั้นไม่มีเหตุเลย เห็นไหมเพราะอะไรเพราะข้างๆเนี่ยเขาเรียกไอนุลฮัสซัด ดวงตาที่อิจฉานบีบอกก็ปกปิดไว้บ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นบีย้ำต่อมานบีบอกว่าอะไรวัสซอดะกอตุตุฮัสซินุลอัมวาลการทำซอดะกอฮ์จะเป็นการรักษาทรัพย์ รักษาทรัพย์ เห็นไหมครับ ไม่ขาดสายไม่ต้องกลัวเลยการทำซอดาเกาะห์อย่างที่เรารู้กันนะครับรักษาทรัพย์ของเราไม่ให้เราเขาเรียกว่าการรักษาทรัพย์ตรงเนี้ยนะคืออะไรคือการให้ทรัพย์ของเราสะอาด ทำไว้ เวลาเรา เพราะนั้นนบีจึงพูดมิติของการทำซอดาเกาะห์ไว้เกือบทุกมิติเลย คนค้าขายก็ต้องทำพอบางทีคำพูดคำจาเห็นไหมนิดๆหน่อยๆมาอาจจะมีผิดพลาดบ้างการทำซอดาเกาะห์จะไปลบล้างกัน นี่คำพูดคำจาทำเวลาเราได้อะไรนี่เนี่ยได้ริสกีมาให้มีการทำซอดาเกาะห์บ้างเพราะให้มานของเราเนี่ยมันตอฮีตอฮูรมันสะอาด ไม่งั้นแล้วมันวุ่นวายไปหมดเห็นไหมมันนู่นนี่ถ้ายิ่งเก็บอ่ะโอ้โหไม่ถ่ายเทเลยคุณอัดนะ บางยาลงไม่ถ่ายสัก3 วันดิ ตัวบวมเนี่ยใช่ไหมอุดอัด คุณโมเนี่ยแย่เลยยังมีกลิ่นเลยเอางั้นแหละนะครับขอมาอัพด้วยเพราะนั้นเหมือนกันการมีทรัพย์เหมือนกันถ้าเรามียิ่งเก็บเยอะอึดอัด กลัวนู่นกลัวนี่ ให้บ้างอะไรบ้างนะได้มันจะได้ทรัพย์ของเราก็จะมีความสะอาดตรงนี้การรักษา ต่อมาวันอิคลาซูยูฮัสซินุนอามานความอิคลาสจะรักษา อามานของเราให้ดี บางวันนี้ความอิคลาสเพราะในการทำอิคลาสจึงเป็นบริบทที่พูดง่ายแต่ทำยาก แต่เราก็ต้องพยายามที่จะทำมัน ไม่งั้นแล้ว อามานของเราวันนั้นเดี๋ยวแทบไม่เจอเลยโอ้โหครูมูทำตั้งเยอะเนี่ยทำไมวันนั้นยาอัลลอฮ์ทำไมไม่มีของฉันเลย แสดงว่าครูมูไม่คลาส เราก็ต้องปรับพฤติกรรมของเรานะครับให้เข้ากับตรงนี้ สี่สิ่งที่นบีบอกว่าซิดกูยูฮัสซินุลอักวานโอ้โหอันนี้เข้าอีกนะเขาบอกว่าการคำพูดที่สัจจะ การเป็นคนที่สัตย์จริง สัตย์จริง นะมันจะเป็นการรักษาคำพูดเขา ไม่ให้เขาห่างไกลจากการโกหก เพราะนี้ทีนี้ต้องระวังนะครับต้องระวังรักษาให้มากที่สุดไม่งั้นแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรเรื่องพวกนี้มันส่ง ผลในเรื่องอีหม่าน วันนี้ลองดูสิวันนี้ถ้าเราลองแบบว่าลอกเยอะๆอ่ะอัลลอฮ์ ใช้คำพูดเยอะมากมาย มันจะวันนี้รู้สึกดาวเหลือเกินอีหม่านฉันนะครับสุดท้ายสิ่งที่นบีบอกคืออันมุชาวะเราะตุตุฮัสซินุนอารออา การปรึกษาหารือ มันจะเป็นการรักษา ความคิดของแต่ละคนไม่ให้มันหลุดออกไป เพราะนั้นการมุชาวะรัตเนี่ยถือว่าเป็นสุนนะตุลลอฮ์และก็เป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีบอกอะไรมุชาวะเราะห์ฮิสนุนมินะนาดามะ การปรึกษาหารือจะรักษา ความเสียใจเอาไว้สิ่งที่มันพลาดหวังเอาไว้อามานุนความปลอดภัยจากอะไรครับ จากคำพูดที่ไม่ดี ได้ไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการพูดถึงการปรึกษาหารือจำเป็นนะครับจำเป็นที่เราจะต้อง แค่แล้วว่า เวลามีปัญหาอะไรหนึ่งในบ้านคุยต้องคุย ผักไว้ พูดคุยปรึกษาภรรยาลูกมีส่วนได้ ไม่มีปัญหาออกความคิดเห็นด้วยกันได้มันก็ทำให้เขาเรียกทางออกเกิด สองในองค์กรที่มันเป็นองค์กรใหญ่ๆ ในครอบครัวเราแล้วนะครับ อยู่โรงเรียนก็ในโรงเรียน อยู่ในหมู่เก็มก็ต้องฟัง เวลาถ้าเรามีโอกาสอยู่ในองค์กรไหนก็แล้วแต่การปรึกษาหารือจะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะการมุชาวรัตนั้นถือเป็นสันหลัง ของงานทั้งหมดเลย จำไว้ นะงานทั้งหมดเลยเห็นไหมมันเป็นมันสมองของงานทั้งหมดเลย เนี่ยสำคัญเลยนะ ไม่ได้มันจะต้องผ่านกระบวนการนบีเนี่ยมุชาวรัตมาก มีอะไรปุ๊บนบีเรียกคุยนบีเรียกคุย ยอมรับทัศนะนี้เข้าใจอันนี้เห็นไหม ในสนามรบท่านซัลมานฟาริซีเป็นไงท่านซัลมานเป็นเสนอ ใช่ไหมล่ะสงครามคอนดัก สงครามสนามเพาะนั่นคือความคิดของท่านซัลมาน เห็นไหมในสิ่งที่พูดก่อนเลยท่านซัลมานบอกเนี่ยนบี แค่เรียกว่าฉันจะเสนออื่นอะไรได้ไหมซัลมานก็บอกได้นบีก็บอกโอเค นะตัวนี้ก็ฝากไว้นะครับสุดท้ายขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราท่านทั้งหลายมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็สิ่งใดที่ผิดพลาดก็ขอมาอัพสิ่งใดเป็นความดีก็เอาไปเก็บเกี่ยวอินชาอัลเลาะห์พบกันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์